อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์เงินทองไหลมา
ถูกต้อง
ขออนุญาต test ไมค์นะคะ one two one two
ใครยังติดตามเราบ้าง
พี่สุประชัยมาทั้งวัน
ส่งเสียงหน่อย หรือกดไลค์กดแชร์เข้ามา ส่งหัวใจมาเยอะๆ
พี่สุประชัยมาไหมเนี่ยวันนี้ FC ตัวยงเราเนี่ย FC ตัวยงเนี่ยมาที่นี่ไหมคะ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านภูเขานะวันที่29
วันนี้วันอาทิตย์ที่29ใช่
ตุลาคม วันทำพิธีพู่เหลืองมหามงคลที่บ้านภูเขา
ใช่
ใช่
ลูกศิษย์ล้นหลามนะต้องบอกลูกศิษย์มากันเยอะมากตั้งแต่
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง
ห้องสัมมนานะปกติเป็นห้องสัมมนาค่ะแล้วเราก็ดัดแปลงให้กลายเป็น
แต่วันนี้ ห้องเคล็ดสัญจร ห้องเคล็ดสัญจรมีดียังไง
มีดียังไงก็คือจากปกติคุณจะต้องเดินทางไปที่อาคารเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่วันนี้ค่ะ
มา
อาคารเรียนมาที่นี่
ถึงที่
แล้วก็คือมาเต็มนะเอาต้องบอกก่อนว่ามาเต็มความพิเศษเนี่ย มีส่วนลดไง
ใช
ไอ้ตรง่นี้แต่คนที่ดูอยู่นี่สิถ้าเกิดว่าไม่ได้
ไม่ได้มาวันนี้
ทำไงอ่ะ
ก็อดไป
หัว
คืออย่างนี้มันเหมือนว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่
อ๋อ
มาพักที่นี่ด้วย
ค่ะ
มาร่วมพิธีต่างๆท่านอาจารย์ด้วยก็จะได้สิทธิพิเศษในการที่ว่ามาซื้อเคล็ดได้ลดราคา
ค่ะ เพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกนะเวลาที่มีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ย
มันจะมีอย่างอื่นพ่วงเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่แล้ววันนี้ได้ไม่รู้กี่พ่วงอ่ะ
<laughs>
ก็เอาบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เราอยากมานำเสนอ
ครับ
อุปกรณ์ฮวงจุ้ย
ครับ
พิเศษ
ครับ
โชว์เลยได้ไหมอ่ะคือเห็นแล้วคือทำไมถึงเป็นอะไรที่สวยมากแล้วพิเศษยังไงอะไรยังไงก่อนที่เดี๋ยวค่อยๆแนะนำตัวอื่นแล้วกัน
ได้ครับ
แต่บอกไว้ก่อน วันนี้ใครที่ดูไลฟ์อยู่แล้วถ้าอยู่ที่นี่ถ้าอยู่ที่บ้านภูเขานี้
ครับ
ให้รีบมา
รีบมายังทัน
เพราะว่าห้องเคล็ดสัญจรเรา เปิด ถึงอะไร 2 ทุ่มเหรอจริงดิ อ๋อ คุณเหมย์วันนี้เปิดถึงกี่ทุ่มคะ
ยังไม่2 ทุ่มเหรอเนี่ยบอกกับแฟนๆไปแล้ว2 ทุ่ม เอาเหรอ เอาพอดี
ลุง
คุณเหมเขาบอกว่า 2 ทุ่มนี่คือกลับบ้าน <laughs> สองทุ่มสองทุ่มคือกลับบ้านแล้ว
ลุง เอ
คือปิด5 โมงเย็น
เอาใหม่นี่
สองทุ่มมันกลับบ้าน
ไม่ใช่เราจะทำสัญลักษณ์อันนี้
อ๋อ
ความเฉลิมฉลองจริงๆแล้วก็คือปิดเท่านี้พอ
อ๋อ อ่า
อ้าวคุณแตงสวัสด
คือจริงๆจริงๆเรา
ว่าไงีครับ
อยากให้ถึง
มา
วันนี้ FC เยอะ
2 ทุ่ม
กำลัง present อยู่ช่วยลุงแนะนำ
มาดีดิ ครับ
แล้วก็ช่วยลูกศิษย์แนะนำ
อ๋อ นี่มาใหม่
ใช่
โอ้
ตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงกำลังบอกว่า จะเปิดขายจะเปิดห้องเคสถึง2 ทุ่ม
ดีผมว่า
บ้าน
มี4 ทุ่มอะ
คุณเหมบอกว่า5 ทุ่มปิดแล้ว
สองทุ่มฉันกลับบ้านแล้ว
อะไรนะพี่แหมวันนี้ปิดเที่ยงคืนนะครับ
สองทุ่มเนี่ยฉันกลับบ้านแล้วแต่ฉันปิด5 โมงเย็น
คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้
พี่เมย์บอกเดี๋ยวพี่กลับก่อน
เออแต่อยากอยู่ก็อยู่ไป
ให้ สามประสานอยู่
ค่ะ
รับออเดอร์แทน
เพราะฉะนั้นก็คือใครที่อยู่ในบ้านภูเขามาร่วมพิธีแล้ว
ครับ ได้
ให้รีบเข้ามา
คุณนี่
ใช่ใช่ใช่
ที่นี่ด่วนนี่
3:25แล้ว
3:20แล้วเพราะ
อ่า เหลือเวลาชั่วโมงครึ่ง
เราจะทำพิธีช่วงประมาณ 2 ทุ่ม3 ทุ่มใช่ไหม
สาม สามทุ่ม สามทุ่ม
บางคนมายังไม่ทราบว่ามีห้องเคล็ดสัญจร
รีบๆมาห้องเคสสัญจร
มาด่วนอาจารย์สั่งด่วนเอา
มาด่วน
ใช่
จริงๆเพื่อลูกศิษย์
มีส่วนลดพิเศษให้
แล้วก็มาเจอผมพี่นัทพี่ตาโต เราก็จะแนะนำอะไรไม่เข้าใจเคล็ดอะไรเราก็แนะนำอ่ยู่ตรงนี้แหละครับนะ
ใช เพราะวันนี้ อุปกรณ์ฮวงจุ้ยของเราไม่ได้พูดถึงที่ไหนมาก่อน
โอ้โห ครับ
มาที่นี่ ที่แรก นี่
นี่เลยใช่ไหม
อันนี้คือ มาเดี๋ยวนำเสนอให้
โอ้
อารุณเชิญด้านนี้ค่ะ
อันนี้พี่ถือดีนะครับเปราะบางมากร่วงเนี่ยแตก
ไม่ถึงแก้ว มองไม่เห็นเนี่ย
นี่
ผมหลบ คุณหยิบออกมาเลย
โอเค เอางี้อ่ะ
ตอนแรกลูกศิษย์เขาก็งงคุณแตงคืออะไรอ่ะผมก็เลยเอาไปใกล้ๆเขาบอกนี่พี่เห็นไหมว่ามีหน้าคนอยู่ในนี้
อันนี้เขาเรียกว่าลูกวอลนัท
พี่เห็นไหมเนี่ยเขาแกะสลักเป็นหน้าเล็กๆเล็กๆอ๋อ
ลูกวอลนัทที่สลักเป็นรูปหน้า
เดี๋ยว
พี่ตาโตต้องใส่แว่นว่ะ
นักปราชญ์ 100 คนของคนจีน
นี่เห็นไหมหน้าเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่รู้ว่ากล้องนี้
คือจะบอกว่า
ดิฉันต้องใส่แว่นก่อน
มาโครได้ไหม
มาโกได้ต้องหันกลับไปตรงนู้นเดี๋ยวจะหันกลับไปให้คุณสองคนอธิบายไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาโคให้
ครับ
มาคุ
พี่นัท อันนี้คือลูกวอลนัท
ลูกวอลนัท
ที่รูปหน้านักปราชญ์ใช่ไหม
100
100บุคคล
100หมายความว่าเป็นนักปราชญ์หรือบัณฑิตที่ฉลาดที่สุดในประเทศจีน
ครับ
โอ้นี่
ที่เขารวบรวมกันไว้100 คนมาทำเป็นเคล็ดอาถรรพ์
โดยใช้ช่างฝีมือจากประเทศจีน อาจารย์บอกว่าต้องไปขอร้องไหว้วาน ศิลปินเหล่านั้นที่แบบ เขาเหมือนเขาวางมือแล้วอะ ให้มาทำให้หน่อยนะครับ
อืม
ซึ่งเคล็ดเนี่ยเป็นเคล็ดโบราณที่ อาจารย์ไม่เคยทำเลยมั้ง
เคย
เคยไหม เคย
15 ปีที่ผ่านมาแล้ว
ก็เลยกลับมาทำอีกทีหนึ่ง
เพราะผมมีอยู่ผมเคยมีอยู่
อ๋อเหรอครับ แบบนี้เหมือนกัน
โหลูกใหญ่กว่านี้อีก
อืม
โอ
ที่ได้ไปตอนนั้นเนี่ย
้
ลูกใหญ่กว่านี้
โอเค
อันนี้เป็นเคสที่เรียกว่าช่วยทำให้อะไร พกติดตัวหนึ่งลูก
ส่วนช่างไหม
ก็ส่วนหนึ่ง เสริมเหมือนช่างพกติดตัวหนึ่งลูก
ครับ
คู่กับพู่เหลืองมหามงคลที่จะมีพิธีในวันนี้
ครับ
อีก5 ลูกคุณก็ไปไว้ในชามแก้วคริสตัลสวยงามมีฝาครอบไว้
อืม
วางไว้ที่ไหนได้บ้างพี่
นะ ตำแหน่งนี้เดี๋ยววันลอยกระทง จะมีรายละเอียดบอกอีกทีหนึ่ง
ได้
แต่ตอนนี้นี่คือ
มานำเสนอให้ก่อน
ใคร มานำเสนอว่าใครที่มีความสนใจเคล็ดเนี้ย
ต้องมาที่นี่มาที่นี่มาถามมาที่นี่เพราะว่ามีถามราคาเข้ามาในนี้
เคล็ดเนี้ยเป็นเคล็ดที่เรียกว่า
ครับ
เมื่อเราพกติดตัวแล้วเวลาไปติดต่อพบปะ ผู้คน
ค่ะ
เจรจาความหรือการทำงานใดๆเนี่ยมันจะสำเร็จได้โดยง่ายเจรจาง่ายสำเร็จง่าย
ค่ะ
ครับ
ได้เงินง่าย
ผม
ละเอียดอ่อนมากอ่ะคือ เขาเก่งจังล่ะ
ทำได้ยังไง
ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ฉลาด100 คนเนี่ย
ใช่ไงแต่ว่าที่จะต้องมานั่ง
มาอยู่กับเราไง
แล้ว
แกะสลักเนี่ย
ใช่
100 คนเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนกัน
เออ
ใส่ใจอ่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นนี้คือหมายความว่าเรามีผู้ช่วย100 คนที่ฉลาดที่สุดในเมืองจีนเนี่ย
ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้จะเสริมพี่นัทเลยว่า
ช่วยเรา
มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่แบบพี่นัทไปคุยงานบางทีแบบเป็นเรื่องนักปราชญ์เนี่ย
ต่าง
ก็
ค่ะ
จะเก่ง
ๆมีหลายสาขา
หลายแขนง
ใช่หลายสาขา
ดังนั้นบางทีเราอาจจะติดขัดเรื่องนี้สมมติเรื่องงานฝีมือ
เรื่องการช่าง งานฝีมือการเงิน
เรื่องการเจรจา
การตลาด อะไรต่างๆ
ดูอีกที พูดไปดูอีกทีชอบชอบ
นะเพราะฉะนั้น
เออแล้วข้างในมันกุกกิกด้วยอะ
นักปราชญ์100 ท่านเนี่ยไม่ใช่ ว่าสาขาใดสาขาหนึ่ง
ครับ
นะอาจจะรวมหมดอ่ะทั้งที่เก่งเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนักดนตรี ช่างภาพ
ครับ
วาดภาพ นักปราชญ์นะทางศาสนา
อืม
ทางวัฒนธรรม
เขา
คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์
ก็จะเก่งในด้านของเขา วิศวกรรม
วิศวกรรมโหราศาสตร์การก่อสร้างสถาปนิกคือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในนี้หมด ทุกอาชีพ
นะครับ
แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเมื่อเรามีสิ่งนี้พกติดตัวหมายความว่า
เราสามารถขอท่านได้ ขอได้ว่าสมมติเราติดขัดเรื่องใดเรื่องนึง
มันจะราบรื่นขึ้นเนี่ย
ขอให้ท่านที่เก่ง
มันจะ
อืม
ด้านเนี้ยมาช่วยหน่อย
ช่วย ใช่
อืม
นะครับ
นะอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ อาถรรพ์อย่างหนึ่ง
ครับ
ซึ่งโบราณมีมานาน
อืม อืมอืมโอ้คนนี้หล่อคนนี้หล่อเนี่ย
แต่ไม่ค่อยได้เปิดเผย
คนนี้อาจจะเป็นดารา
เอ้ยหล่อหล่อคนนี้หล่อ
เพราะฉะนั้น
เป็นนักปราชญ์
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยอยากให้ทุกท่านที่ณวันนี้นะอยู่ที่นี่แล้ว
ครับ ครับ
คุณก็อย่าพลาดโอกาส
ใช่
รีบมา
ก็คือจองวันนี้
จองวันนี้
ได้ของวันลอยกระทง
มาลอยกระทง
ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้คนที่ดูอยู่แล้วไม่ได้มาร่วมในงานพู่เหลือง
ก็ไปจองที่ห้องเคล็ด
ก็
มหามงคล
อาจจะจองที่ห้องเคส
ไปจองที่ห้องเคล็ด
ก็หลังจากวันนี้คุณลองติดต่อไปที่โรงเรียน
ครับ ใช่
ใช่ติดต่อที่โรงเรียน
ใช่
ค่ะ การใช้ต้องใช้ยังไงนะ
อ่า
พกติดตัว
พกติดตัวหนึ่งลูก
หนึ่งลูก
มันจะเปราะบางวิธีการพกติดตัวคือ
เมื่อกี้ก็คุยเหมือนกัน
ใส่กรอบไหม
ใส่กรอบ
ปกติหนูจะมีเหมือนกับกล่องที่เป็นเหมือนกับกล่องอะคริลิกเนี่ยอะคริลิกเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
อะคริลิกเนี่ยใส่ลงไปคลิกแล้วก็ปิดไว้มีขนาดเท่านี้จริงๆแล้วคุณก็พกใส่กระเป๋าไง
คลุกคลิก อ่า อ่า ใช่
เนี่ยใส่กระเป๋าไป
ผู้หญิงก็ใส่กระเป๋าถือไป
ถูกก็ใส่ลงไปก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ่า ผู้ชายก็เลี่ยมใส่คอไป
อย่างนี้เลย
ไม่อยากเขาเลี่ยม
โอ
เออ
เป็นลูกเขาเรียกอะไรถักตะกร้อ
้
ถักตะกร้ออ๋อแต่ว่าถักตะกร้อต้องบอกนิดนึงว่า มันเป็นไม้ฉะนั้นอย่าไปตากฝนตากน้ำอะไรนะมันจะเปื่อย ใช่ไหม
เพราะมันเป็นลูกวอลนัทไง
เป็นลูกวอลนัท
ใช่ มีคนถามไหมนะคุณแตง แกะมากินได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ย
เออพี่ครับถ้าแกะมากินหน้าตาก็แตกระแหงหมดเลยคราวนี้ใช้ไม่ได้เลย
เดี๋ยว
อันนี้ไม่พก
ของเสียเลย
ที่อยากจะกินนี่เพราะอะไร
ติดตัว อย่าฉลาด
เผื่อมีพลัง
ก็เอาสิก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคุณซื้อไปแล้วก็ไปเอาเผื่อไปกินด้วยอ่ะ
อ่าได้
ก็สำรองไว้
อ่าก็ กินไปลูกหนึ่ง ถ้าพี่ไหวก็เอาเลย
หนึ่งลูกนี่ฉลาดกี่ปี
โอ้โห
100 ปีไหมเนี่ยคนละปี
ทั้ง
คนละปีกันแล้วกัน100
ลูก
คนก็100 ปี
ค่ะ
นะ
มาโอ้เสียดายเสียดายไม่ได้มางานพู่เหลือง
โอ้ผมก็เสียดายพี่เหมือนกันครับ
ใช่
เออ
อ่ะ
ก็ยังเสียดายลอยกระทงยังมีอีก
นะ
ประชาสัมพันธ์เลยกันแล้วกัน
จัดไปซิ
อ่า
ก็ลอยกระทง
คุณประชาสัมพันธ์ลอยกระทงไปเดี๋ยวดิฉันไปหาเคล็ดเด็ดๆอีกสักหนึ่งเคล็ด
ครับ
เอามาพูดไหนช่วยประชาสัมพันธ์ลอยกระทงให้โอ้ยเคล็ดตัวนั้นมาเว้
เอ้
ย
ย
มันเคล็ดหมายเลขหนึ่ง
ลอยกระทงก็ เตรียมตัวกันไว้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเคล็ดของ
อ่า
ลูกวอลนัทเนี่ยท่านอาจารย์จะให้รายละเอียดว่าควรตั้งตำแหน่งไหน
ครับ ในวันลอยกระทง
ในวันลอยกระทง
ครับ
นะฮะแล้วก็
แต่ว่าที่เรารู้หลักๆคือพกติดตัวละ
เขาติดตัว
ติดตัวละ
แล้วก็พิธีกรรมในวันลอยกระทงหมายความว่าเป็นการ เดินข้ามน้ำ
ครับ
นะเดินข้ามน้ำเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเล เขาเรียกอะไรนะเอาสิ่งไม่ดี ลอยตามน้ำไป
อ่า
ขากลับเราข้ามฝั่งมา
ครับ
จากฝั่งสระบุรี ไป อีกจังหวัดหนึ่ง
อ่า
แล้วข้ามกลับมาจังหวัดหนึ่ง
ก็คือสระบุรีกับนครราชสีมา
จะได้มีความโชคดีติดตัวในวันขึ้นปีใหม่ไทยๆไป
ครับ ครับ
นะนี่ก็คือว่าเป็นการ เขาเรียกอะไรนะตัดกรรมไป
ตอนนี้เขาให้ลงทะเบียนไงพี่ลอยกระทง
ก็ต้องหมดงานนี้ก่อนก็ประมาณต้นเดือนพฤศจิกาจะเริ่มลงทะเบียนกันได้
อ๋อโอเค ก็ ที่รีสอร์ท ฮวงจุ้ย
ผมช่วยบ้าน
อย่างเดียวนะครับก็ติดต่อเขาว่าจะสนใจมางานลอยกระทง
ก็ติดต่อแต่เนิ่นๆ
ติดต่อได้เลยจะได้ห้องพักจะได้มี ครับ
ไหนๆก็เมื่อกี้วอลนัทไปแล้ว
ครับ
ลุงอย่าไปไกลดิไม่อยู่นะ
อยากกินถั่ว
อยากกินลูกพลับ
อ่า
มีทั้งถั่วและลูกพลับอยู่ในเคล็ดนี
อ่า แล้วก็หยว้นเป่า
ใช่หยวนเป่าคือ
อ่า ก้อนทอง
ก้อนทอง
อันนี้คือครบเซตมาทั้งกระจาดด้วย
อ่า
ยกไปเลยแบบนี้
ใช่
อันนี้เอาไปทำยังไงได้บ้างคะ
ก็เป็นเคล็ด ตั้งไว้ตู้เซฟได้
หนึ่งงาน
หนึ่งที่หรือวางบนโต๊ะ
อาหาร
อาหาร
ในโต๊ะอาหารก็คือเป็นนัยยะสำคัญว่ามีกินมีใช้มีกินอย่างอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับส่วนใน
มีเงินมีทอง
เซฟอะพี่
ก็เพิ่มพูน
เพิ่มพูน
เพิ่มพูน
ให้งอกเงย
ใช่
ค่ะ
นะ
อันนี้ก็น่าจะทำจากอัญมณีแกะสลักมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เรื่องอาหาร
ก็คือนี่ทั้งเซตเลยนะเพราะถ้าเกิดเราบูชาไปก็ได้ทั้งเซตเลย
ใช่
ครับ นะ
แบบนี้ครบเซตเลย
ก็ง่ายๆอันนี้ก็คือไม่ต้องดูทิศแค่ดูในอยู่ในเซฟ
อยู่ในเซฟ
แล้วอยู่บนโต๊ะอาหาร
โต๊ะอาหาร
ครับ
คือถ้าคุณมีเยอะมากมายก็อย่างที่บอกคุณอยากจะวางไว้ที่ตรงไหนมันโต๊ะอาหารก็มีอะไรก็มีที่มันแสดงถึง
ตรงไหนก็ได้
ถ้าคุณมีครัวก็วางในครัวได้
เออ
ห้อง
ใช่
ได้อีก
ครัว
อาหารการกิน
ถูกต้องเพื่อความอุดมสมบูรณ์
อ่า ครับอืม
เอาใครที่อยู่เมื่อกี้อันนี้อะไรมางานกำลังนอนปูเต็นท์อยู่ใช่ไหม
<laughs> กำลังนอน
อากาศเย็นสบาย
กำลังนอนเล่นที่ปีกจักรจันทร์
คืนนี้จะอากาศเย็นมากนะเพราะว่าที่นี่เริ่มจะเข้าปลายฝนต้นหนาวแล้ว
อ่า ครับ
แล้วเวลาหนาวก็คืออากาศเย็นอยู่พอสมคว
อ่าเอาเสื้อกันหนาวมาหรือเปล่า
ร ค่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวเราสามคน จะมี
แวะเวียนนะ
แวะเวียนเนี่ยอยู่ในนี้
แวะเวียน อ่า
แต่ว่าตอน3 ทุ่ม
เราก็จะไปร่วมงาน
เลิกพิธี
อ่า
พู่เหลืองมหามงคล
ครับ
ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกของคุณแตงด้วยนะ ของเราด้วยนะ
ใช่
ของลุงด้วยนะ
<laughs> ผมก็ตกใจครั้งแรกของผมเอ๊ะพี่เคยมางานพู่เหลือง <laughs> เออ
<laughs> ไม่
เออ
100 ปีแล้วมั้งที่ยังไม่เคยทำอาจารย์ทำของอาจารย์ทุกปี
ใช่ใช่
แต่ว่าเราอะลูกศิษย์น่ะไม่ได้มีเรียกว่าไม่มีวาสนาจะได้ทำ
อาจารย์มองว่ามันยังไม่วิกฤตไง อันนี้คือวิกฤตแล้วมันเหมือนกับว่ายุคเก้าเนี่ย ต้องหาอะไรให้
ค่ะ
ลูกศิษย์เราหน่อยละเพราะว่าดูทรงแล้วลำบากลำบาก
เตรียมยังลุงพู่เหลือง
เตรียมแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปเตรียม
เตรียมแล้ว
เราจะเอาไปเข้าพิธียังไงอะไรยังไงติดตามชมมาดูไลฟ์เราน่าจะ2
อ่า
ทุ่ม
2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูบรรยากาศพิธีแต่ว่า ไม่ใช่ว่าดูไลฟ์แล้วจะแบบว่าเฮ้ยงั้นอีกหน่อยเดี๋ยวก็ดูไลฟ์ได้
อืม
งานลอยกระทงเดี๋ยวก็ดูไลฟ์ได้ งานนู่นงานนี่เดี๋ยวก็ดูไลฟ์ได้
ดูได้ดูได้ ดูได้ดูได้
แต่คุณไม่ได้อะไร
แต่คุณไม่
ใช่
อยากให้มา
ได้ไง คุณมาคุณง่ายคุณดูไลฟ์นี่คุณไม่ได้พู่เหลืองแล้ววันนี้
เออ
ถูกไหมคุณไม่ได้กลับไปหรืออย่างบอกวันลอยกระทงคุณไม่ได้มาเดินข้ามน้ำเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ใช่ไหมหรือคุณไม่ได้มารับลูกวอลนัทเอง
ฮะ
ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์
เออ
การออนไลน์คือไม่ใช่จะเอาแต่เรียนออนไลน์หรือศึกษาผ่านออนไลน์เท่านั้น
อ่า
ควรที่จะวันนี้คุณเป็นไรเนี่ย
มาร่วมงาน คือเราต้องการให้คุณได้เห็นบรรยากาศ
I love you อ่ะ ถูก
แล้ว
มารับพลังจากสถานที่จริง
ควรจะมารับพลังใช่ใช่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวติดตามชมเรา3 คนนะ
ครับ
ที่จะเข้าสู่พิธีงานผู้เหลือดูแบบอลังการอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง
เหมือนงานกาล่ากันไม่รู้
สุด อะไรดูตื่นเต้นเดี๋ยวชุดนี้ต้องเปลี่ยนใช่ป่ะ อลังไหม
ไม่อะไร
ไม่
เอา
ก็บอกชุดสุภาพ
ก็คือสุภาพ
เขาเขียนไว้ว่าชุดสุภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาตามดูชุดสุภาพของพวกเราของคุณนะอาจจะปกติธรรมดา
แต่ดิฉัน
เดี๋ยวดูชุดสุภาพของพี่ตาโต
เนี่ยจะไม่ใช่
อาจจะเป็น
ตายแล้ว
ชุดนอน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวตามดูกันต่อไป
อ่า นะครับ
อ่ะก็วันนี้ถ้าอยู่ที่นี่รีบมานะคะ
ดู
ครับ
อย่าปล่อยให้พลาด
บรรยากาศกันก่อนดูบรรยากาศกันก่อน
โอเค
ต้องร่วมกิจกรรมโอเค
ให้ได้ทุกงานดีมากครับพี่
เยี่ยมเลยแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวให้คุณตาโตถ่ายบรรยากาศให้ดูกัน
ได้นี่ไง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูคนเยอะขนาดนี้
เขาต้องต่อคิวนะต้องต่อแถวเข้าตรงนี้มีระบบการจัดการที่ดีมาก
ใช่ครับ เออ นะ
นะ อ่ะเดี๋ยวมา ให้ไปพักผ่อนก่อนให้ลูกศิษย์ไปพักผ่อนตอนนี้กี่โมงแล้วลุง
ครับ
4 โมง
ตอนนี้ 3:40
อ่ะนับถอยหลั
4 โมง
งไปเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อดี
ไม่ขึ้น
โอกาส
ไม่มาแล้วพี่
งงดิ
อ้าวนี่ มาแจ
นี่แฟนคลับ
กไลฟ์สดกัน
ขอบคุณครับ
อะไรเนี่ยข้าวหลามเป็นกระบอกเลย เอ้ยนี่ไม้ไผ่